สวัสดีครับ MaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Ultimate Epic Battle Simulator นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ทหารเปอร์เซียนะครับ กับทหารโรมัน จะสู้กันเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆ 2 ทีมนะครับ ทีมละ 5,000 คนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลงมาดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ส่วนนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเปอร์เซียนนะครับเพื่อนๆ นี่ทหารเปอร์เซียนนะครับ ดูจำนวนนะครับ เยอะมาก 5,000 คนนะครับ ส่วนอันนี้คือทหารโรมันนะครับ เนี่ยครับ เกราะจัดเต็มมากเลย ทั้งชุดเกราะทั้งโล่นะครับ เอาแล้วนะครับเพื่อนๆ ให้สู้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ใครจะเก่งกว่ากันนะครับ 2 ทีมนี้นะครับ ฝั่งละ 5,000 คนนะครับ เริ่มเลยนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ สู้กันใหญ่เลย โอ้ไม่รู้จะเยอะไปหรือเปล่า 5,000 คน ฝั่งละ 5,000 มันจะนานไปไหมเนี่ย <laughs> ล้มตายกันไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆแบบใกล้เคียงกันมากเลยอ่ะ บอกไม่ถูกเลยว่าใครจะชนะนะครับ โอ้สู้กันสุดยอดเลย แต่ผมว่าฝั่งของทหารโรมันได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบมากๆเลยเพราะว่า เขามีโล่ครับแล้วก็ชุดเกราะจัดเต็มมากเลยอ่ะ โล่นี้ใหญ่มากเลยนะครับ กันได้หมดเลยอ่ะ แต่เนี่ยครับของทหารเปอร์เซียนนะครับมีแค่โล่อันเล็กๆเองกลมๆเล็กๆครับเพื่อนๆเห็นนะครับ สู้กันสุดยอดเลย 5,000 คนนะครับ ฝั่งละ 5,000 คน เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยกับมดเลยอะ <laughs> นะครับผมซูมมาดูข้างบนนี่เหมือนมดเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับมดตัวเล็กๆแต่พอซูมลงมาเข้าดูข้างล่างนะครับ เป็นคนนะครับเพื่อนๆ คนสู้กันนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห แบบ มันเริ่มจะแบบยาวขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับเห็นไหมครับเหมือนเป็นใบไม้เลยอ่ะ เพราะว่าด้านหลังนะครับคนด้านหลังจะทยอยมาข้างหน้า เรื่อยๆเลยนะครับก็เลยหาตำแหน่งที่จะปะทะกันก็เลยฉีกออกด้านข้างซ้ายขวากันหมดเลยนะครับเหมือนเป็นรูปใบไม้เลยเพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นรูปปากอันใหญ่ๆเลยครับรูปริมฝีปาก โหไปดูตรงปลายดิสู้กันยังไงอะ โห ดูจากจำนวนแล้วนะครับ ตอนนี้ ทหารโรมันเนี่ยนำอยู่นะครับเพื่อนๆ ทหารโรมันนำอยู่นิดนึงนะครับนิดเดียวจริงๆ โอ้โห สู้กันสุดๆเลย สุดๆมาก ตอนนี้ เกือบถึงครึ่งกันแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ทหารเปอร์เซียเนี่ยคือลดลงเกินครึ่งแล้วนะครับ ส่วนทหารโรมันยังมีถึงครึ่งหนึ่ง โอเคตอนนี้ลดลงเกินครึ่งทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โหฟันกันแบบกระหน่ำมากเลยนะครับ โหดูคนเยอะมาก ฝั่งเปอร์เซียนเหลือน้อยแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ โอ้โดนทาง เนี่ยครับ โดนทางของฝั่งโรมันตีขนาบข้างไปแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตีโอบไปแล้วอ่ะ เพราะด้วยจำนวนที่เยอะกว่าหน่อยนึงนะครับตีโอบไปแล้วด้านข้างเห็นไหมครับ เดี๋ยวก็จะทำเป็นวงกลมแน่เลยผมว่า เนี่ยครับมันจะอ้อมมาเป็นวงกลมอย่างนี้ครับแล้วทหารเปอร์เซียเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ โดนทหารโรมันล้อมจนหมดเลย ตีโอบมาเรื่อยๆครับ อย่างที่บอกว่าฝั่งโรมันได้เปรียบในเรื่องโล่นะผมว่าโล่ใหญ่มาก ป้องกันได้ดีมากๆเลย โอเคนะครับตอนนี้ทหารเปอร์เซีย จะเหลือไม่ถึงพันแล้วนะครับเพื่อนๆจาก 5,000 คนนะครับตอนนี้อาจจะเหลือไม่ถึงพันแล้ว เอาละครับเหลือแค่900กว่าคนแล้ว ขณะที่ทหารโรมันยังเหลืออยู่พันกว่าคนนะครับ อย่างที่คิดจริงๆว่า โล่ของทหารโรมันเนี่ยช่วยได้เยอะอยู่ เนี่ยครับ เหลือ700กว่าคนแล้วนะครับ ทหารเปอร์เซีย ฝั่งนู้นก็ตีโอบเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตีโอบมาด้านข้างแล้ว ของทหารโรมันเนี่ยครับก็จะเป็นรูปตัวยูแล้วนะ ตีโอบมาเรื่อยๆด้านข้างแล้วนะครับเป็นรูปตัวยูแล้ว ส่วนนี้ทหารเปอร์เซียก็อยู่ตรงกลางนะครับ เหลือน้อยแล้ว โอ้โหเหลือครึ่งๆแล้วนะครับ โรมันเหลือ800กว่าส่วนเปอร์เซียก็เหลือ400กว่านะครับ เหลือ300กว่าแล้วนะครับอีกนิดเดียวโอ้โดนตีอกเนี่ยครับ โอ้เหลือน้อยลงเรื่อยๆเลย ตีอกซ้ายขวาแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นรูปตัวยูเลยเห็นไหมครับ โอ้ฝั่งนี้ตีอกมาเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ เหลือแค่100กว่าคนแล้วนะครับ แย่แล้ว ทหารเปอร์เซียแย่แล้วนะครับ เหลือไม่ถึง100แล้วนะครับ เหลือ90กว่าคน โอ้เหลือแค่60กว่าคนนะครับ เหลือแค่20กว่าคน500กว่าคนลุม10กว่าคนนะครับตอนนี้ โอ้เหลือแค่หย่อมเดียว โอเคนะครับสรุปคือ ทหารโรมันกับทหารเปอร์เซียนะครับฝั่งละ5,000 คนสรุปตอนนี้คือทหารโรมันเป็นฝ่ายชนะนะครับเพื่อนๆโอ้ดุเดือดมากเลย เนี่ยครับได้ชัยชนะแล้ว ผมก็ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับโล่เนี่ยครับโล่นี้ใหญ่มากเลยอะ ช่วยได้ดีมากเลยโอเคนะครับ